สวัสดีครับผมทุกคนนะฮะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Saolinn Streamer นะครับกิจกรรมวันนี้นะฮะจะเป็นกิจกรรมฉลองวันเกิดนะครับผมเป็นวันเกิดผมเองนะกิจกรรมวันนี้นะครับจะเป็นการแจกนะฮะคือแพ็คอันนี้ Check in Pass นะครับผมซึ่งแพ็คนี้คืออะไรนะแพ็คนี้คือคุณจะได้เช็คอินแต่ละอันเนี่ยคูณสองหมดเลย แต่อันนี้คือคูณหนึ่งใช่ไหมถ้าถ้าเกิดคุณดู scroll ส้ม scroll ส้มอย่างเงี้ยวันที่ยี่สิบเอ็ดเนี่ยคูณห้าแปลว่าคุณได้เป็นบวกอีกห้า อ่าเป็นได้สิบอันอะไรอย่างงี้นะครับผมซึ่งหนักของผมอะถ้าเกิดผมเติมตอนนี้ใช่ป่ะ ผมก็จะไอที่ผ่านมา ผมก็จะได้จะได้จะได้มาเลยนะ ไม่ใช่ว่าที่ผ่านมาคือไม่ได้ไม่ได้คืนมา refund คืนมานะครับผมแจกกี่คนเหรอแจกหนึ่งคนพอฮะเพราะว่านี่คืองบผมเองบอกเลยว่าผมชอบจัดกิจกรรมอย่างนี้ใครสนใจหรือว่ามีสปอนเซอร์อะไรเข้ามาหาผมได้ผมทำให้ได้หมดสปอนเซอร์มาอยู่บนนู่นบนนี่มาผมจัดได้หมดจริงๆเพราะผมชอบนะครับผมอ่ะทีนี้ก็มาดูก่อนว่าเรากติกายังไงบ้างนะฮะกติกานะฮะก็คือให้ทุกคน พิมพ์คำตอบมา ในช่องแชทนี่แหละ ส่วนคำถามคืออะไรนะฮะหนึ่งสองสามอันนี้คือ ผมแปะลิงก์ YouTube แล้ว ลิงก์ YouTube ใน Facebook นะฮะคุณไปดูลิงก์นี้นะครับนี่คำถามนะผมจะถามว่า ลิสต์ไฟที่ผมไปแข่งเนี่ย เด้ง skill สามกี่ครั้ง ไม่เกี่ยวกับว่าคุณได้ turn มาแล้วก็ตีนะต้องเกี่ยวกับการเด้งกริ้งอ่ากริ้งกี่ครั้งกริ้งกี่ครั้งอย่างนี้นะครับผม รับชมฮะเออ ไม่ต้องไม่ต้องรีบตอบนะฮะเพราะว่าสุดท้ายคือคุณตอบมาผมจะเอาทั้งหมดเนี่ยมาสุ่ม เราจะมาดูพร้อมกันนะฮะโอเคก่อนอื่นนะฮะเราจะมาดูครับว่าคำตอบคืออะไรนะฮะมาดูพร้อมกันตรงนี้ครับผม อ่ะจะเริ่มนะจะเริ่มนะดูดีนะครับว่าลิสเด้งกี่ครั้งนะฮะเราจะมานับกันแล้วฮะ
อ่าก็คือกะเอาเอาแบบว่าสวนแล้วแลกไปเลยนะครับอันนี้ทั้งสองฝั่งไม่มีฮิลเลยนะ ก็คือมีแต่ตัวที่แบบมีโล่กระดูกเลือดเท่านั้นนะครับก็เรียกว่าใส่กันเต็มที่นะ
เราจะมาดูครับว่าลิสเด้งกี่ครั้งนะฮะมาดูก่อนเลยมา
นะ วัดพลังกันนะ
อ่า
พลังตั้งรับกับพลังบุก ถ้าบุกคุมอยู่หมดก็เรียบร้อยฮะ
ฟังเสียงที่ลิสเร่งกลิ้งนะฮะ
ต้องดูว่าริวเนี่ย จะเป็นอย่างไรที่
อุ๊ยตัดสินใจ
อันนี้อันนี้อันนี้ไม่ใช่นะอันนี้เป็นอันนี้เป็นเป็นอเอ่อเป็นพาดินน้ำไม่ใช่นะไม่ใช่นะ
โอ้โห
พร้อมพาดินน้ำขึ้นมานะ
และอันนี้นะผมจะโป๊กมันเว้ย
จะหยุดโอลิเวอร์หรือว่าจะหยุดจินนะครับเพราะถ้าจินได้สารเนี่ยร้องแน่นอนนะ
โป๊กมัน โป๊กติดนะ ตีกลับแต่ว่า
หยุดอยู่ด้วย
โอลิเวอร์นี่ต้องปลดลบ
เอ็ก
เอ้
บัฟข้าม
โดนเอ็ก
า
เอาแต่จิน
ตั้งแต่ตาแรกเลย
เหมือนโปรไว้ไม่พอนะพอตอนสวนไม่สตาร์ท
อ่าอ่าลิสอันนี้ทุกคนเห็นไหมลิสหนึ่งครั้งนะ อันนี้ลิสเด้งหนึ่งครั้งนะทุกคนจำนะฮะลิสเด้งหนึ่งครั้งนะฮะเห็นไหมเห็นเห็นเห็นลิสไหมฮะหนึ่งครั้งนะ
เอาลิดเด้งครับผม
เออหนึ่งครั้งนะหนึ่งครั้งนะ
แต่ก็ไม่มีทางเลือกมากตีไปที่จินนะ
อันนี้คำตอบไปแล้วหนึ่ง
นี่โอลิเวอร์เตรียม
นี่
ครั้ง
จะลมได้หรือ
ลำแล้ว
ลิสหนึ่งครั้ง
เปล่าครับ
ปาไปที่โอ
นั่นแหละครับ
อ่าอันนี้อันนี้ครั้งที่สองโดนระเบิดตัวเอง อ่าลิสเด้งครั้งที่สองแล้วนะฮะดูต่อนะครับผม
แล้วขึ้นลม
อลมโดนยิงไปเรียบร้อยครับลิชโดนระเบิดไป
ดิดเด้งขึ้นมา
ดีเคเมอร์ ปิ้งได้ตามสะดวกครับ จะเอาออลมก่อนที่มีเกาะแตกหรือว่าจะตีลุมลิชไป
จะพาราดีน้ำซัดไปเลยก็ได้
ดูดิดูดิดูยังไงก็แพ้เว้ยจริงๆ
ลำนะฮะ ลำช็อตนี้เป็นไงบ้าง
แม่ง บัฟแดงเพียบ
ปิดออลมเลยไหมฮะ
ปั๊บโอ้ยิง
อันนี้อันนี้เคาน์เตอร์ไม่เกี่ยวอ่ะแต่นี่เด้งครั้งที่สามอ่านี่ครั้งที่สามนะฮะเมื่อกี้เมื่อกี้สวนกลับไม่เกี่ยวนะฮะ
ลิดโดนเคาน์เตอร์อ้าวลิดเอง
จึกจึกจึก
สโลไปอุ้ยอุ้ยลิดแรงมากครับเกือบแตกเหมือนกันนะ
สามนะสามนะ
ก่อนจากจะฝาก อะไรไว้ที่ริวไว้ไหมฮะ
ไปก่อนตายจินมือนะฮะ
น่าฝากฝากหักดาวไว้ก่อนนะ <chuckles>
โอลิเวอร์จะลำไปที่ใครครับ
บืด
เอาเสี่ยงลำพาราน้ำแต่สวนดอกนี้ stun หรือเปล่าไม่ stun นะครับได้ลำต่อฮะ
เห็นว่ามีแคนดิ้งนะ
น่าจะปิดออลมแล้วไหมฮะ หรือจะเสี่ยงรีลิช
ปิด
อืมเด้งครั้งที่สี่มาแล้วแล้วมี skill สองด้วย
อารมณ์ไปเลยเร็วลิดมาอีกแล้วครับ
รูด
โอ้แต่ไม่รีลิชครับลิชออกหนึ่งชื่นใจฮะ
ผมเอาละ
สี่นะสี่นะเด้งสี่ครั้งนะ
สดชื่นเลือดเต็ม สตันได้ด้วยเอาว่ะ
เด้งสี่ครั้งนะ
ถ้าอย่างนี้ยื้อไปอีกสักหน่อยเนี่ย
โอ้แล้วลิชเกียร์เต็มแล้วนะ
ริวเอาอยู่นะครับเนี่ยขอแค่หักดาบหายไปเมื่อไหร่เนี่ย
เอาละครับตอนนี้ความกดดันอยู่ที่ทางฮารุแล้วนะครับเพราะว่าลิชดอก
อันนี้ตีธรรมดาไม่เกี่ยวนะ อันนี้ตีธรรมดาไม่เกี่ยวไม่ใช่การเด้งนะฮะไม่เกี่ยว
นี้ถ้าคือถ้าเป็นจีอาน่าล่วงปุ๊บเนี่ยไม่มีระเบิดเนี่ยโอลิเวอร์กับดีเคเมอร์นี่เอาริวไฟไม่ลงแน่ๆนะ
สโลไปสวย ใช่ครับผม แล้วก็ยิงเข้าไปโอ้โหหมื่นห้า
เด้งลิดเด้งครั้งที่ห้าครั้งที่ห้านะลิดตัวนี้ครั้งที่ห้านะฮะ
โดนสวนสตันลิดเด้งอีกแล้วนั่นแหละครับปัญหา
ขึ้นมาอีกหนึ่งครั้งครับแล้วลมเบียจีอาน่าเรียบร้อยครับผม
แล้วตีแล้วตี แล้วตีสามครั้งด้วยอ่ะ
เดียหน้าแตกครับผม
ครั้งที่ห้านะครั้งที่ห้านะนี้
เนี่ยฮะปัญหามาแล้วครับไม่มีระเบิด
แล้วยังสตันไปเรื่อยๆครับสำหรับพาลาดินน้ำตัวนี้
ครั้งที่หก
ลิสยังไม่หยุดนะฮะ
โอ้แล้ว ยังไม่หยุดนะ <chuckles>
ครั้งที่หกนะ
โอ้โห
หยุดเขาไม่ได้แล้วฮะ
เดือด
ใกล้จบแล้วใกล้จบแล้ว
ทุกอย่างมันเกินควบคุมไปแล้ว
ตันอย่างนี้
และดีเคโดนสตันไปสามรอบแล้วยังไม่ยังไม่ได้เล่นเลยนะ
โอ้โห
ปิ้ว
แล้วสตันนี่ไม่ได้มา
เด้งครั้งที่เจ็ดแล้ว
จากตัวอะไรเลยนะ <chuckles>
โอ้แล้วยังไม่หยุดครับ turn เว้น turn เนี่ย
นี่เธอได้เลยนะ โอ้โหสุดยอดครับผม
จบนะ
ชื่อทีมอะไรดีคุปตีกลับมาเป็นสองต่อสองให้กล้องเราจะได้เห็นแบบ
อ่าโอเคนะสำหรับคนที่ตอบถูกนะฮะก็คือ ลิสต์ทั้งหมดเด้งเจ็ดครั้งนะฮะในตอนนี้ก็เราก็ใกล้ถึงจุดนะฮะว่าใครจะได้รับรางวัลนะฮะในตอนนี้เรามีสิบคนที่ตอบถูกนะฮะโอเคอ่ะโอเคเตรียมตัวนะฮะ มา ในนี้มีคนได้หนึ่งคนในสิบคนนะฮะ ก่อนหน้านั้นใครที่เพิ่งมาใหม่หรือไงฝากกดติดตามกันหน่อยนะฮะเพราะว่าผมชอบในการจัดกิจกรรมนี้มากเหลือเกินนะครับผมนะเต็มตัวนะฮะ หนึ่งสองสาม คนที่ตอบถูกคือคนที่ได้เป็นผู้โชคดีนะ คือเลขเลขเลข อะ เลขสิบนะผมยินดีด้วยเลขสิบคือใครฮะไหนดูซิเลขสิบคือใครฮะ เลขสิบเลขสิบคือคุณเอกพงษ์นั่นเองนะผมยินดีด้วยคุณเอกพงษ์นะฮะเออ โอเคตอนนี้ก็กิจกรรมก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะฮะก็ยินดีกับคุณเอกพงษ์ด้วยนะที่ได้แพ็คนี่นะฮะเช็คอิน plus นะผมซึ่งจะได้เลโบมอนหนึ่งตัว คือได้เพิ่มทุกอย่างอะคูณสองหมดเลยนะครับโอเคนะฮะเนี่ย